ผู้ซึ่งท่านพ่อเมืองกับท่านนายอำเภอ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานมาเป็นสักขีพยานสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับกับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางเพจหรือทาง TikTok ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอความร่วมมือนะครับงดการไลฟ์สดทุกๆช่องทางเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของทางวงหากท่านต้องการติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเข้าดูได้ทาง ช่องสาวน้อยแพงและช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หวังว่าท่านก็คงจะให้ความร่วมมือ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยปรากฏตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเรื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาทวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นหนีหลายหอมสดชื่นนาน3 เท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวกับมิติใหม่สาวน้อยเพชรแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์ มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสอนร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสอน ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นสูตรผสมของแม่และพ่อหรือการฟันหล่อจากเทวดา แค่แป๊บเดียวพี่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอมาครอง สายตามองและเบิกบานมีเสียงหวานให้หูได้ยินและยิ้มย้อนมือจมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองที่ขณะสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ลองต่างถึงความเข้าใจ เกิดมาใช่ของเนื้อใจก็อุ่นพอได้รับมาขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้แค่ว่าใจผมมีไว้สำหรับ สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครน้องเป็นผู้บุญยังพอมีที่ยืนหรือไม่นอกจากหัวใจเพื่อผมมีสิทธิ์ลุ้นส่งยิ้มมาสัมผัสชิงใจคุณเพื่อผมมีบุญได้รับจากคุณ มาครอง แดนเซอร์สาวสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว ผิวนวลผ่องใสต้องมองแล้วเบิกบานมีเสียงหวานในหูได้ยินและยิ้มย่อง ให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ต้องใจก็ต้องใจใส่ เกิดมาใช้หอมเลยบ่บุญ ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครลูกเดียวหัวใจผมมีไว้สำหรับคุณเกิดมาใช้หอมเลยบ่บุญ ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครลูกเดียวหัวใจผมมีไว้สำหรับ